มามามาโลโลโล โลได้ยินบอ ไปลอง
เฮ้ย
มาลองเล่นดู
กูอยากเล่นแบบนี้มากเลย
แบบนี้ไง
เดี๋ยวเข้าไม่ได้
แบบนี้
เอ้ยแบบนี้
แบบนี้อ่ะ
เออ
มึงเล่นไม่ได้ไง
เออ
มาลองกัน
เอาแต่กู
ลองเล่น1 นาทีกัน
ใน รหัสกูเล่นไม่ได้
ทำไมวะ
ทำไม่รู้สิ
อายุไม่ถึงแน่เลยอ่ะ
อ๋อกูปรับอายุน้อยไง
โอ้กูปรับไปตั้ง13
กูปรับแค่13 ปีอ่ะ
กูก็13อ่ะ
เฮ้ยทำไมกูเข้าไม่ได้
เออช่างแม่ง
เดี๋ยวกูให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ต้องหรอก
อ๋อโอเค
เอ้ยดีใจว่ะได้คอมวันแรกเล่นเป็นเลย ได้ไม่ใช่ได้เปิดคอมวันแรกเล่นเป็นเฉยเลย กู
อะไร เสียงดังเหรอ
เสียงกระแทกเข้าหู ได้ยินแล้วบอเสียงหูฟังก่อน
ปิง
ไปกดเปิดดู
ขอ เล่นหน่อย ไข่ฟองแรกราคา700 บาท ขี้เกียจ นี่ไง
พอ